มะละกอผลผลิตเราจากสวนที่ทุ่งนานะคะ
มึงออกมา
นี่ ได้กินแล้ว ดู
ผมก็เลย
ยาวมาเลยบ่เต๋อจืดจืดจืดบวบบวบ
คนที่ไม่ชอบให้คนท้า
ยาวหอมหอมเลยพี่น้อง หอมหอม
หนึ่งเมตร ยาวหนึ่งเมตร
กินราคาขนาดปลูกไว้แบบว่า ปลูกธรรมชาติได้พี่น้อง ลืมถ่ายคลิปอันปลาดุกฮากรน่ะโอ้โตบักไง นี่เดี๋ยวลงไปหน้าสิ สิถ่ายให้เบิ่งว่าต้นมันอยู่ไส อาจจำบ่ได้แล้วนะคะ ติ้งติ้งติ้ง สุดยอด มะละกอ จะพันอีหยังล่ะพี่น้องได้มันได้มันไปกลับไปปลูกไว้ไว้ซั่นล่ะ
บวบหอม อ่า
แต่หอมมากเลย
เอ่อเดี๋ยวบวบหอมพันธุ์เชียงราย
สุดยอด มันฮ้อนเด้อยายดามาเด้อแม่นลิ้นแต่งตัวแบบ สบายๆฮ้อนแห้งพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ช่องเดิมช่องเดิมถูกถูกไม่ไม่ได้ไม่ใช่ถูกหรอก
เยี่ยมมาก
เอ่อเข้าเข้าไม่ได้โทรศัพท์พัง ก็เลยตั้งตั้งไอช่องใหม่ น้องคูณน้องน้องคูณย่าหลินช่าแนล นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคูณกับย่าหลินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ